ข่งกันนะคะ
ไปรัดตะพุ่นไปรัดเงี้ยนเงี้ยนมิ่งเงี้ยนเงี้ยนมิ่งไว้เอ้ย
เฮ้อเฮ้อ ไปแล้วไปแล้วสิไปหามิ่งเนี่ยนั่น
เอาดิดาวดาวเอาเอาเอา
ไปแล้วเอาท่านบอพ่อเต็ม
เฮ้ย
สวัสดีค่ะ วันนี้เฮาก็มีผลิตภัณฑ์จากบ้านน้องปีใหม่มานำเสนอค่ะ เป็นผ้าถุงลายสวยๆค่ะ อันนี้ผืนที่หนึ่ง ลายนกลำแพนนะคะลำเพลิน อันนี้ลายที่สอง ส่วนตัวนี้ลายที่สามนะคะ ลายสวยๆ อันนี้ลายที่สี่นะคะ ส่วนผืนที่ห้านี้จะเป็นผ้าไหมนะคะ ห้า หก เจ็ดนี้ผ้าไหมค่ะ เป็นผ้าไหมลายสวยๆนะคะ ถ้าสนใจลายไหนก็ทักมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ เฟซสมนะคะ ผ้าไหมเราจะมีเยอะนะคะ แต่เรามาเอามารีวิวแค่เท่านี้ก่อนนะคะ จะเป็นเอ่อผืนแบบที่เรารีวิวไปแล้วก็มีอยู่นะคะ ถ้าท่านใดสนใจแบบไหนก็ สั่งเข้ามาได้นะคะ ที่ ไอ ดี ไลน์ เฟซสมเบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง ศูนย์ สาม สาม แปด ศูนย์ สอง นะคะ จะเป็นเสื้อก็มีนะคะ สีแดงนี้ free size นะคะ เป็นกระเป๋าก็มีค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ สนใจลายไหนก็ทักเข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ภาพ
สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ
เมื่อเมื่อวานหรือเมื่อวานตอนเย็นหรือเมื่อเช้า
นี่
เป็นเมื่อเช้านะคะ
เขามาแล้วค่ะนี่ได้เขามาแล้วพอเลื่อนมาแล้ว
พ่อได้ยินข่าวก็เลยไปถามอาการไปดูอาการของ
ถอยถอย
พี่นพรัตน์นะคะเพิ่งกลับมา
เขามาหาน้องแล้วพอสิมาปล่อยน้องแต่ว่าทางพี่
สรุปคือไม่ได้เป็นเฮอร์ปี้
ทางพี่ร้อยเขาค่ะเขาเปิดประตู
ไม่ได้ท้องเสีย แต่ว่ามีอาการ
มา
ขาเกร็งเดินไม่ค่อยได้นะคะ
มานะพอนะมา มา มา เปลี่ยนมาใหม่บ่พอเลื่อน
เออเปลี่ยนมาใหม่บอกเลยเอาเอาพ่อเสมอยากท้าทายอยากท้าทายกับหมูดาวนะคะ
ลองเบิงวะ
โอ้ย
ลองไหมลองเปลี่ยนไหม
อย่านะอย่านะ
ทำนี่ไว้
อย่านะดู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 ค่ะดู
มาบ่ มาบ่ครับ
โอ้คุณหนาผิดนั่น
ถ้าคุณอยากถูเขา
มาแล้ว มาเอา เฮ้ย
เราจะปล่อยสองเสือออกมาแล้วนะคะตอนนี้
ปล่อยแล้วไปทางใดน้อบัดนี้น้อแล่นน้ำกลนทันบ่น้อ
เอา ซ้อมก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวว่อมพอ
หัวดอก
พ่อต้องวอร์มก่อนนะคะต้องฟิตร่างกายก่อน
นวดแข้งนวดขาก่อน
ไม่งั้นตามตามลูกไม่ทัน
ไปแล้วพุ่น
ง่วงงามครูออกมาแล้วค่ะตอนนี้
โอ้
โอ้ยคนละคนละเทียกับพวกออกออกพร้อมกัน
เสียงใครเอ่ย ช่องแคบๆออกมาได้ไงสองตัว
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเบิงเบิงเบิงพี่ปี
ไปใส่
น้องสิอาบน้ำได้นั่น
ถอยมาดิมามาเอาคนละเทีย
พี่หลงอย่าโอนอัว
มา เอาพี่พี่พี่มาตีต่อ
พี่หลงเราก็โอนอัวเหลือเกินดูค่ะ
น้องสิอาบน้ำค่ะ ต้องเอาออกไปเล่นท่าพุ่น
คุณไปไหนตรงคุณไหมลูก
ไปเล่นท่าน้องก่อน
มาดิมามาเดี๋ยว เอานอนไม่นอนนอน
ว่าสิเบิ่ง แม่ว่อนปล่อยน้องดาวแหมบ่แม่นตัวนี้
เอานอนนอนนอน เอานอนนอนนอนไหนมาเอานอนนอน เอา เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
<laughs> วุ่นน้องอยู่บัดนี้เอ้า
ปันป่าเกี่ยวกันที่หมู่บ้านเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะนอนนอนนอนแล้วนอนลง เอา
ไปแล้ว
ไปใส่
คันว่านอนกับข้านโลดจักสิไปทางใดทหารนี่ก็ได้พุ่นไปแล้ว
หาพูด ว่าสิไปหากองดิน
<laughs> ไปแล้ว <laughs> พี่ปีน้องไปละพุ่นเออสายยางบ่หัวได้ดันดาวเอ้ยไปแล้วไปแล้ว
เอา
ได้ยินข่าวว่าจะไปเล่นดินค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้นะครับคุณพอดี
ไปแล้วพุ่นเอาแล้ว เข้าสวนหญ้าเพิ่นอาดลาดได้นั่นพุ่น
ไปไหนกันจะไปไหนกัน
โอ้ ไปเล่นน้ำในอ่างบ่ อือ
ตก
อือ
ปลาผมลงก็ไป
ไปแล้วไปแล้ว เมื่อเราปล่อยหมูอ้วนนะคะ เมื่อยแท้มือนี่
ไปไหนครับ พาพี่ปีไปไหน ดาวบอกผมคิดถึงเต้าพี่ปีไปกับผมไม่ได้ เต้า
<laughs>
ไม่ไม่ไปไม่ไปพี่ปีเข้าใกล้แม่แป้งไม่ได้ลูกไม่ต้องไป พ่อเจ็บระวัง
เฮ้ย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  เอาแล้ว
เออน่ะพาพี่เล่นดินน่ะลูก
นอนนอนเล่นดินนอนเล่นดินอยู่นี่
สี่คูณร้อยนะคะ อืม
ดาวสิพาพี่แลนไปใส่ลูก
ไปพูดไปพูดไปเล่นกองดินแล้วพากันเล่นกองดิน
เอาน้ำมาฉีดให้เย็นๆนะพอ
ไปหาพี่เดือนดิ
เดี๋ยวก็จะเนียนพาพี่ปีไปปล้นเสบียงแล้วทีนี้คอยดู พอเสียงมาต้องไปเถอะเบิ้งเขาจะพาพี่ปีไปปล้นเสบียงบ่ เขาเนียนเองเขาเขาเนียนเนียน
<laughs> โค้งแล้วแม่นปอด <laughs> ไปแล้วพี่น้องเอ้ยหมดแท้บัดนี้ เฮ้ไปใส่นั่น โอ้ยนอพุ่น
เฮ้ยเฮ้ยเล่นแบบนั้นไม่ได้ดาวดาวดูค่ะ
โอ้จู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 หุยหุยหุย
ดาว
เอาเอา เขาง่วมไว้ได้นั่นเอาเอา
ดาวอ้างสิพัง
พี่ปีเออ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 เพิ่นเห็นมีน้ำซะแล้วอ้าวรอดรอดแล้ว
เล่าผาแม่ตายลูก
เพิ่นเห็นมีน้ำพากันเล่นอย่างเดียวค่ะว่าแต่มีน้ำ เอาแล้วเอาแล้ว
ความวุ่นวายเอาแลนแข่งกันลูกข่อยเอา
เฮ้อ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 วิ่งแข่งกันนะคะ
ไปรัดตะพุ่นไปรัดเงี้ยนเงี้ยนมิ่งเงี้ยนเงี้ยนมิ่งไว้เอ้ย
เฮ้อเฮ้อ ไปแล้วไปแล้วสิไปหามิ่งเนี่ยนั่น
เอานี่ได้ได้เอาเอาเอา
ไปแล้วเอาท่านบ่พอเต็ม ไปแล้วผุ่นไปหาพี่อันนันตีแม่นบ่
หาพี่บุญคล้องแล้ว
บุญคล้อง ไปหาพี่บุญคล้องแล้วค่ะพุ่น โอ้ย
มามามาเยอะเยอะเยอะ ดาวดาว
เบรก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 มีเบรกบ่
เบรกดาวเบรกเบรกเสบียงอยู่ในเฮียนดาวดาว
มีเบรกบ่ มีเบรกบ่เอาเอาไปเร็วพอเล่นไปทำไม
โอ้ย
มือนี้ละพอเล่นสิจอยเออพี่ปีเข่าคอกแล้วพุ่น <laughs> สิลัดออกหานอกทั้งพุ่น <laughs> ไปผิดทาง พี่ปีไปผิดทางไปบ่ถึกทางเนาะ
โอ๊ยโอ๊ยหัวฉันเยี่ยวแตก
จับไว้จับไว้จับไว้
แม่เจ้าคือเนี้ย
โทษโทษ มามาเขาก็เขาก็
ไปไปเอาเข้าคอกก่อนเอาเข้าคอกก่อน
เอาโศกก่อนเอาโศกก่อน
มา
เอาพี่ปีเข้าไปก่อน
เฮ้ย ไป เดี๋ยวนะออกไปออกไป
น้องบ่ไปก็บ่ไปเนาะโอ้ย
บ่ยอมยังว่าเขาไปเออนั่น
บ่ได้บ่ได้ต้อง
โอ๊ยเมื่อย นี่นะคะ
บอกพ่อหน้าที่เลยครับนี่
เหตุผลที่ทำไมเราถึงไม่ปล่อยโซ่
<laughs> ปล่อยเมื่อไร
คุณมีอาการเป็นยังไงบ้างพ่อเสม
ได้งานเลย
หอบแล้วครับ
วิ่งไปหาพี่บุญคองนะคะเมื่อกี้วิ่งไปหาพ่อเมษานะคะพ่ออมสินนะคะเมื่อกี้ พ่อ
<laughs> พอ
ถ้าถ้าถ้าได้ปล่อยโซ่ได้คู่กันก็ประมาณนี้แหละครับ
พอ
พ่อเสมกับพ่อเลิน
พอเพิ่นแหงแต่อัน
ร้อยคูณร้อยค่ะ
แหงแต่ขาเหียนเหียนเพิ่นแล่นน้ำก้นลูกเพิ่นว่าซั่น
โอ้เมื่อกี้เมื่อกี้ร้อยคูณร้อยบ่แม่นสี่คูณร้อยเด้อค่ะเมื่อกี้
เดี๋ยวเอา เอาส่ง
โอ้ข่อยหัวจะเหนียวแตก พี่ปีหนูทำไมเป็นอย่างนี้เขาวิ่งหนีตัวเองวิ่งเข้าคอกโอ้ย
ไปบ่เป็นเนาะบ่ฮู้ทางไปหลงทางหลงทาง
โอ้ยตาย
คิดว่าน้องดาวมาเข้าของเนาะก็เลยแล่นมาพี่เลยตัวที่แท้น้องดาวเขาออกปองข้าง
มันลืมข้าวมัน นั่นนั่นเอาไปผูกนั่นนั่นนั่นผูกรักนั่น
โอ้ ไม่คุ้มนะครับคลิปนี้ครับลืมนะครับช่วยไป
<laughs>
subscribe กดไลค์กดแชร์เยอะๆนะครับโอ้เมื่อกี้นะครับมี
โอ้เหนื่อยมากบาดเสียวมากเมื่อกี้
แป๊บเดียวเอง
แม่ก็วิ่งตามไม่ทัน
นี่แหละครับเหตุผลที่เราไม่ไม่ปล่อยน้องดาวนะครับมันจะประมาณนี้นะครับไม่
จะ แม่
ค่ะ
ไม่ไม่พี่เดือนเมื่อกี้ลืมพ่อเสียมก็วิ่งผ่านพี่เดือนไปใช่
คุ้มนะครับไม่คุ้ม
แม่
ไม่กลัวแม้กระทั่งพี่เดือนนะเมื่อกี้
เจ้าของเจ้าของแม่บุญคองแกตกใจเลยเมื่อกี้
แล้วอยู่นั่นเต
แกช้างวิ่งเข้าไป
โอ้
โอ้ช้างช้างตื่นช้างตื่น
เดี๋ยวให้นิ่งสักหน่อยเดี๋ยวเราจะปล่อยออกมาเล่นนะคะ
เราสิว่าว่าเราสิว่าอั่นช้างน้อยมาแต่ไส
พอช้าง
เออ
เราสิว่าติเนาะ
ช้างหลุดออกไปนะแต่ที่
นึกว่าช้างหลุดไปติเนาะ
ที่จริงแล้วช้างเราไม่หลุด
ที่แต่หยังเขาพากันแล่น
พี่เดือนก็อาละวาดเห็นเราวิ่งกันเมื่อกี้
เปิดคอกไว้ได้อค่ะนี่แต่ปีปีบ่ออก
โอ้ยแม่กับเฮียแตกซะตกใจยันลูกไป
เพราะว่าน้องบ่ออก
กลัวนะคะเมื่อกี้กลัวกลัวกลัวช้างงาเขาทำเอาเด็กๆนะคะเมื่อกี้กลัวเหงื่อแตกเลยค่ะเหงื่อแตกพอมันเป็นเหงื่อแตกซื่อๆโอ้ยหวาดเสียว
แล้วถามแม่ว่อนติมาถามแม่ว่อนแม่ว่อนเป็นจังได
เหงื่อแตก
ตื่นเต้นบ่
โอ้ย
ปีบ่เห็นตื่นเต้นเลยเขาว่า
แม่ไอ้น้องพาวิ่งพี่ก็วิ่งตามนะ
วิ่งแบบย่านบ่ทันน้องเนาะ
วันนี้น้องสิโง่กลับมาขึ้นผู้พี่กับเบียดให้ไปหนาตะพื้น โง่กลับขึ้นมาได้
แม่ ดูรองเท้าพ่อถอดไว้ไหนเลยไปหาน้ำหารองเท้าได้อบัดนี้แม่
ลอง
เอ้ยไปเถอะเด้อ
เสียรองเท้าหายเลย
มัวตลัดลูกสาว
ไปทั้งคู่แล้ววะบัดนี้หายไปเลยบัดนี้ไปเจอทั้งคู่ไปปองใดบุ ฝ้าวน้ำลูกสาวแห้งปวดเกือบถิ่มเลย
โอ้ โอ้
ลูกเราสนุก
อย่าลืมนะคะคลิปนี้ต้องฝากช่วยกันไปกด subscribe กดกระดิ่งกันเยอะๆกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะคะเพราะว่าโอ้โหทุ่มเทมาก
ลูกสาวกับลูกชายสนุกครับแต่ว่าคุณพ่อหอบเลย
อ่ะ หอบเลยกันนะ ดูดูค่ะพ่อเสมไปตามหารองเท้าแล้วเมื่อกี้ตามหาลูกช้างนะคะตอนนี้ไปตามหาหารองเท้าแม่แลนไปประยานหอดเดือนเนาะ
<laughs> ลืมคิดพ่อเลยนะ
เริ่มคิดพ่อกันพี่เดือนเนาะพี่เดือนกับอารวาส
ไปวังหนึ่งลืมคิดพ่อเลยพี่เดือน
โอ้โห
ลูกสาวกับลูกใต้ละมวนปันยังเลย
ตื่นเต้นมากค่ะคลิปเมื่อกี้เอาวิ่งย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 ง
โมเมนอันบ่ตื่นเต้นแต่อัน สองเต่าเขาได้แม่แม่พ่อพ่อก็พากันตื่นเต้นเล่นว่าสั่น จนลืมว่ามีพี่เดือนอยู่นี่เนาะ
โอ้โห สุดยอดมากครับ ดาว ดาว เป็นไงบ้างครับ
เมื่อยบ่ เออ
ลูกสาวเราไม่เหมือนหรอกครับลูกกับลูกชาย
พากันเมื่อยบ่
อยู่นั่นแหละเดี๋ยวค่อยให้พ่อออกมาลูก
ย่าน อะย่านพ่อบ่ได้ออกกำลังกายตีพาพ่อออกกำลังกาย
เดี๋ยวให้พ่อเปิดน้ำให้เล่นเนี่ย
เออ คักเนาะหมู่เจ้า
เฮ้ยยิ้ม ยิ้มเลยเห็นพี่ปียิ้มเลย
<laughs> พุ่นดึงเขาเข้าไปได้นั่นพุ่น
น้องเพิ่นบอกมากก็บอกมากได้ขนาดเปิดไว้
อย่าเป็นก้าวเลยเถอะดาวเอ้ยเห็นไงกว่านี้ก่อน
ดึงเขาเข้าไป คักอยู่ดอก
เมื่อกี้ช้างวิ่งไปทางไหนตะเลิด ช้างวิ่งไปทางไหน
เอ้ยเพิ่นเล่นมาแล้วเพิ่นมาพากันมากินหญ้าเซ้ยนี่ นึกว่าแต่สิไปหาน้องหมิงบ่แม่น ไปหาพี่ออมสินเสย
แม่พี่ออมสินครับ
เล่นไปเล่นมาแล้วเล่นเลยแม่บอก
แม่
เป็นแม่อ๋อแม่ของพี่ออมสิน
แม่แม่บุญกอง แม่บุญกองใช่ออมสินครับ แม่
<laughs> ข่อยละเมื่อยแทนหมู่เจ้าเด้ ขนาดบ่ได้ปล่อยนะค่ะนี่แต่ปล่อยก็สิคือวังหันล่ะค่ะนี่โอ้ย ค่ะก็อย่าลืมไปกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ กันหลายๆเด้อค่ะเด้อ
เร็วเร็ว
คลิปวังหนึ่งทุ่มเทแห้งขนาดเลยเมื่อยเมื่อย
มาเรียนนะพี่
ทั้งเมื่อยทั้งสั่นค่ะ
มาเลยครับ ดาวครับ
ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ขอขอบพระคุณโครงการโคชอาณาจักรจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ดาวครับ
ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านแฟนคลับทุกคนนะคะ
อาจารย์ตัวไว้
ก็น้องเสือน้องสิงห์ด้วยนะคะ
ขอบคุณแม่ก่อน ครับก่อน
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆจ้า บ่ขับบ่จ่าเด้อบ่มีแนวกิน สวัสดีค่ะ
ครับ